การแก้รัฐธรรมนูญหรือการยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับทั้งฉบับ ทุกครั้งที่ผ่านมา เกิดขึ้นหลังจากการรัฐประหารทุกครั้ง นะครับนั่นหมายความว่าการที่จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 แล้วจะเขียนใหม่แล้วอ้างเขียนโดยประชาชนกำลังนำประเทศ เข้าสู่หายนะนั้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ เส้นทางสู่การรัฐประหาร ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
สสเลยแม้กระทั่งคนเดียวที่จังหวัดภูเก็ต นะครับแต่ว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในไตรมาส 2เนี่ยตกต่ำมาก นะครับไม่ถึง 2% นะครับแล้วก็ ประเทศอื่นเขาเจริญเติบโตไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราควรที่จะต้องคำนึงถึงอย่างมากที่สุด ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ไตรมาส 4เนี่ย เป็นไตรมาสที่สำคัญอย่างยิ่ง ของการท่องเที่ยว ของประเทศไทย การท่องเที่ยว เป็นสิ่งที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น อย่างดีที่สุดให้กับเราในภาวะเศรษฐกิจถดถอย ยืนยันครับว่าวันนี้ไม่ได้มาสั่งการวันนี้เรามาฟังความคิดเห็น นะครับแล้วก็จะรวบรวมทุกความคิดเห็น ไปประกอบ การ ตั้งนโยบายที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ที่เลือกมาภูเก็ตด่วนและเร็วขนาดนี้ เพราะเชื่อว่า ไตรมาส 4เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่พีคของการท่องเที่ยว ถ้าไม่มีการมาที่นี่หรือไม่มาการมารับฟังปัญหา แล้วก็เกริ่นคร่าวๆว่า รัฐบาลภายใต้พรรคภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เราอยากจะทำอะไรบ้างเนี่ย ผู้ประกอบการก็จะไม่มีเวลาในการเตรียมตัว ผมอยากจะให้ทุกคนทราบว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย เราจะขับเคลื่อนท่องเที่ยวในทุกๆมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องของสายการบิน ไม่ใช่ แค่เรื่องของการท่าอากาศยาน นะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องความมั่นคง เรื่องการทำวีซ่าของประเทศต่างๆที่เรา คาดว่าเราจะมีการยกเว้น บางประเทศก็อาจจะมีการยืดระยะเวลาการอยู่นะครับ ที่จะมากล่าวคร่าวๆเพราะว่าทุกท่านก็จะได้มีเวลาในการเตรียมตัว ที่จะไป plan แผนการทำธุรกิจ
ชัดเจนไหมคะ
ก็เริ่มครับเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับขออดใจสัก 3-4 วันก็น่าที่จะจบได้ใจเย็นนิดนึง ให้เกียรติพรรคร่วมนิดนึงเพราะมีหลายพรรคนะครับ
แล้วในส่วนของเพื่อไทยลงตัวหรือยังคะหรือว่ายัง
ตอนนี้เนี่ยมีหลาย
ขอเพื่อไทยลงตัวหมดแล้วครับน่าจะลงตัวหมดแล้วครับ
อย่างพลังประชารัฐอย่างเงี้ยอย่างบางกระทรวงที่เขา
ครับ
เคยขอไว้ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ายังไงก็จะต้องได้กระทรวงนั้นคือในฐานะนายกรัฐมนตรีคิดว่า
เดี๋ยวขอใจเย็นนิดนึงเพราะต้องมีการหมุนกันนิดหน่อยนะครับ
มีการปรับ
นิดนึงครับนิดนึงใจเย็นนิดนึงนะครับ
อย่างกรณีวันนี้เรามาดูเรื่องการท่องเที่ยวนี่เท่ากับว่าเราควงรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวมาด้วยเลยนะคะ
ครับ เยอะมาก เพราะวิธีการดูโครงการแต่ละโครงการเนี่ยดูเป็นแบบ project base นะครับดูเรื่องผลตอบแทนของแต่ละโครงการ ซึ่งบางทีอาจจะมีการผลตอบแทนที่ต่ำ หรือช้าต่อการที่จะต้อง payback เพราะนั้นเนี่ยเวลาดูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นแหล่งรายได้ใหม่ของประเทศ บางโครงการอาจจะมีการ ขาดทุนหรือไม่กำไร แต่ถ้าเกิดมีการดำเนินการไปแล้วทำให้จังหวัดภูเก็ตโดยรวมดีขึ้น ก่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น เราต้องดูเรื่องของ multiplier effect ที่จะเกิดขึ้นจากการที่ลงทุนเหล่านั้นลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คง รับฟังข้อมูลนำไปพิจารณาแล้วก็เขียนแผนแม่บทมาอีกทีหนึ่ง เรื่องของการเพิ่มบุคลากรนะครับของทางด้านตรวจคนเข้าเมืองวีซ่าของนักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศที่อาจจะต้องมีการไปรับการยกเว้น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวจีนซึ่งจะเข้าสู่ช่วง High Season แล้วเนี่ย หลายท่านเองก็ที่อยากเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยก็ต้องมีการแผนเรื่องการจองโรงแรมจองที่ สายการบินวีซ่าครับเรื่องสำคัญ
รูทีนนะครับก็เตรียมตัวในการเลือกตั้งครั้งต่อไปในการเลือกตั้งทุกระดับตั้งแต่อบจ.ท้องถิ่นสสสสรนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มีเรื่องเกี่ยวกับการที่เป็นการที่เป็นตัวแทนของราษฎรตัวแทนของประชาชนก็จะเต็มที่ในตัวของผมเองก็เตรียมตัวนะครับในการที่จะเป็นผู้นำ ทางการเมืองต่อไปไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงแต่ก็คงไม่ได้คิดว่า จะรับ ผมไม่คิดว่าพี่น้องประชาชนเลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งที่ต้องการก็จะ เตรียมตัวเพื่อที่จะให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปน่าจะเป็นในมุมมองนั้นมากกว่าก็คงเป็น
ครับ
บทบาทของทั้งพรรคก้าวไกลแล้วก็บทบาทของผมในฐานะผู้นำพรรคครับ
ครับเบื้องต้นได้โทรแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาหรือยังครับตอนนี้
ครับได้โทรไป หาคุณเศรษฐาน่าจะสัก2วันที่ผ่านมานะครับก็ได้แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาที่ได้ตั้งรัฐบาลสำเร็จแล้วก็ยังยืนยันว่าจะทำงานเป็นฝ่ายค้านในเชิงรุกที่ก็ทั้งตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลรัฐบาลปกป้องภาษีพี่น้องประชาชนอย่างเข้มข้นพร้อมๆกันไปนะครับ
เบื้องต้น
จากความชัดเจนนะคะว่าตรงนี้ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งกับผู้นำฝ่ายค้านเราจะเลือกอะไรคะเห็นคุณพิธาปราศัยว่าจะ
ผมในมุมของผมไม่ได้ต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านครับ
แสดงว่าหมออ๋องก็ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องลาออก
ก็ถ้าตามรัฐธรรมนูญก็เป็นอย่างนั้นผมก็คิดว่าเขาพยายามทำงานอย่างเต็มที่ทำงานอย่างสร้างสรรค์ก็ไม่ได้ค่อยได้มีโอกาสได้พูดคุยกันก็ต้องขอส่งกำลังใจไปให้รองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับในการทำหน้าที่ที่ตัวเนื้อหาที่กฎหมายที่ตัวยติที่ตัวกระทู้ที่ยังทำไม่ได้นะตอนนี้ก็อยากจะให้เน้นไปในเรื่องเกี่ยว
ที่ผ่านมานะครับการแถลงการของพรรคเพื่อไทย ออกมายืนยันชัดเจนนะว่าเขาจะทำการยกเลิก รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ตอนนี้ทางฝั่งก้าวไกล ก็มีการล่าชื่อ นะครับได้แล้วจำนวน 50,000 ชื่อ แล้วจะยื่นต่อประธานสภาและจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ทั้งหมด เพราะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีการเอาผิดนักการเมืองมีการเอาผิดพรรคการเมือง และอำนาจ ถูกแบ่งเป็น 4 ฝ่ายจากเดิมตุลาการบริหารนิติบัญญัติ นะครับซึ่งตุลาการเนี่ยจากเดิมไปอยู่ภายใต้อำนาจของนักการเมือง และไปอยู่ภายใต้ของพรรคการเมืองแต่ปัจจุบัน ตุลาการเป็นองค์กรอิสระ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะฮะเป็นองค์กรอิสระเขาจะย้ายแม้กระทั่งอัยการ จะย้ายไปถูภายใต้อาณัติของนักการเมือง การดำเนินคดีกับ นักการเมือง จากเดิมคดีทุจริตที่ไม่มีอายุความ นะเขาก็จะจำกัด ให้มีอายุความ นะครับหมดอายุความ แล้วก็จะลด การมีอายุความด้วย พี่สมชายแสวงการได้มีการแฉ ในเรื่องกระบวนการพิจารณาที่จะมีการลื้อคดีนะใหม่ขึ้นมานะแล้วก็จะมีการยกเลิกกระบวนการพิจารณา คดีที่เกี่ยวข้องที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทักษิณเนี่ย ก็อาจจะถูกยกขึ้นมาแล้วมาลื้อพิจารณาใหม่ที่สำคัญก็คือจะไม่ให้มีการลงโทษอีก ในขณะที่ปิยบุตรแสงกนกกุลนะฮะก็บอกว่าวิธีการไม่ยากหรอก ไปแก้กระบวนการทางกฎหมาย นะครับไปแก้กระบวนการทางกฎหมาย นะโดยเฉพาะเรื่องของวิธีกระบวนการพิจารณาใหม่ นะครับให้เริ่มกระบวนการพิจารณาคดีทักษิณใหม่ และก็เป็นการแก้ด้วยการเรียกว่าเป็นการ นิรโทษกรรมทางอ้อมด้วยการแก้รัฐธรรมนูญก็สามารถทำได้ นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นละไม่ใช่จะเกิดขึ้นละนะแล้วก็ดำเนินเดินไปเรื่อยๆนะครับ ประธานสภา ถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้ที่ยกเลิกรัฐธรรมนูญ แค่มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา2นะครับที่เกี่ยวข้องกับ การปกครองของไทยมาตรา1ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้ มาตรา2ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับ ถ้าไปตัด คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขออกไป นั่นหมายความว่าประเทศไทยก็จะไม่มีพระมหากษัตริย์ นะครับ แล้วก็มีเฉพาะ ประชาธิปไตยปกครองในระบอบประชาธิปไตยและไม่มีพระมหากษัตริย์ก็เหมือนสหรัฐอเมริกาก็คือมีประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและน่าเป็นห่วง นะครับแต่ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา90 ปีมีความพยายามจะทำแบบนี้ไหมมีความพยายามจะทำแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จฮะ ไม่ประสบความสำเร็จอย่างรุนแรง ไม่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ที่สำคัญไปมากกว่านั้นฮะ ใครที่จะกระทำเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวโดยเฉพาะการยกเลิกรัฐธรรมนูญมีการตั้งสสรขึ้นมา ไม่ใช่ข่าวนี้ไม่ใช่แก้เฉพาะบางมาตราจะแก้จะยกเลิกทั้งฉบับ นั่นหมายความว่ามันกำลังเป็นเส้นทางเข้าสู่การรัฐประหาร นะครับผมเรียนย้ำเนี่ยฮะกำลังเป็นเส้นทางเข้าสู่การรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดนักการเมืองคนใดที่กำลังทำอยู่ นะครับกำลังนำชาติเข้าสู่การรัฐประหารและ การแก้รัฐธรรมนูญหรือการยกเลิกรัฐธรรมนูญนะครับทั้งฉบับ ทุกครั้งที่ผ่านมา เกิดขึ้นหลังจากการรัฐประหารทุกครั้ง นะครับนั่นหมายความว่าการที่จะมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 แล้วจะเขียนใหม่แล้วอ้างเขียนโดยประชาชนกำลังนำประเทศ เข้าสู่หายนะนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราว เล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป บอกความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล